สัญญาจ้างระบุไว้ว่าถ้าขาดงานโดนหักพันห้า แบบนี้เรียกร้องอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม คำตอบก็คือเรียกร้องได้ครับ เพราะว่าสัญญาจ้างนั้นน่ะเป็นสัญญาจ้างที่ขัดกับกฎหมายแรงงาน นะครับ นะ กฎหมายแรงงานระบุไว้ชัดเจนนะครับ ค่าแรงค่าจ้าง หักไม่ได้นะหักไม่ได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะที่ผมแชร์คลิปไปก่อนหน้านี้นะครับกรณีที่หักได้ก็คือมีหักอะไรบ้างหักประกันสังคมหักภาษีเงินได้หัก เอ่อสหกรณ์อะไรประมาณนี้นะที่กฎหมายกำหนดให้หักได้นะส่วนว่าขาดงานแล้วหักค่าแรง หนึ่งพันห้าร้อย นะขาดหนึ่งวันโดนหัก หนึ่งพันห้าร้อย นะมีสัญญงสัญญาอะไรเรียบร้อยนะครับนะคำตอบคือสัญญานั้นถ้าสัญญานั้นขัดกับกฎหมายแรงงานซึ่งกฎหมายแรงงานบอกว่าห้ามหัก ค่าจ้าง นะครับสัญญาที่ขัดกับกฎหมายแรงงานสัญญานั้นใช้บังคับไม่ได้สัญญานั้นเป็นโมฆะเราเรียกร้องได้เราฟ้องร้องได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากที่จะเรียกร้องเอ่อหรือฟ้องร้องสิทธิ์ของท่านท่านก็จัดได้เลยนะที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานนะขอคำแนะนำเขานะครับเขาก็จะ รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ให้เราเขียนคำร้องนะครับหรือเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานบางท่านเนี่ยเขาก็จะ มีการโทรคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกับนายจ้างก่อนนะครับว่าเอ๊ะเนี่ยนะมีลูกจ้างเขามาร้องนะ ว่าไปหักค่าแรงเขานะครับถึงแม้ว่านายจ้างจะบอกว่าอ้าวก็เรามีสัญญามีระเบียบปฏิบัติว่าถ้าขาดงานเนี่ยเราจะหัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทางเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานเนี่ยเขาก็จะชี้แจงกับนายจ้างว่าเฮ้ย สัญญาของคุณเนี่ยข้อบังคับของคุณเนี่ยขัดกับกฎหมายนะ นะข้อบังคับของบริษัทไม่ใหญ่ไปกว่ากฎหมาย ของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาจ้างหรือข้อบังคับที่ขัดกับกฎหมายสัญญาจ้างและข้อบังคับนั้นใช้บังคับไม่ได้นะครับเป็นโมฆะทันทีหักไม่ได้นะ ขาดงานหนึ่งวันหัก หนึ่งพันห้าร้อย ผิดกฎหมายแรงงานเพราะฉะนั้นเราเรียกร้องได้เราทวงสิทธิ์ของเราได้นะครับถ้านายจ้างยังดื้อยังมึนนะก็แนะนำให้ไปเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยถ้าท่านอยากจะได้เงินของท่านคืนนะครับ